สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเจอกันเรื่องอะไรดีเอ่ยนักเรียนดูบนโต๊ะครูสิคะมีอะไรอยู่ตอนนี้มีอะไรอยู่เอ่ยอ่ามีต้นไม้อยู่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรู้จักส่วนต่างๆของพืชนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ห้าสิบหก นะคะ เราจะสำรวจพืชกันนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง นักเรียนสามารถสำรวจเองที่บ้านก็ได้ หรือดูของคุณครูก็ได้นะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วเนี่ยก็วาดรูปพร้อมทั้งชี้ส่วนประกอบของพืชที่นักเรียนรู้จักนะคะอ่ะดูตัวอย่างที่ครูนำมาวันนี้ เอาส่วนไหนก่อนดีเอ่ย สมมติต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ส่วนประกอบเขาก็จะมีดอก ดอกของเขาคืออันนี้นะคะนะคะ ดอกนี่นะคะ ดอกนะคะ ส่วนประกอบต่อไปก็คือใบ นี่คือใบของเขานะคะ อันนี้คือ ลำต้น ลำต้น อันต่อไปคือราก ต้นนี้คือไม่ได้มีรากมาแต่ให้ดูต้นอื่นได้นะคะ อ่า อันนี้คือเห็นไหมคะ อ่า รากของพืชเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า ง่ายๆนะคะ ส่วนประกอบของพืชที่เรียนต้องรู้จักอันที่ง่ายๆที่นักเรียนเป็นเด็กป หนึ่งเนี่ยที่รู้จักง่ายๆก่อนก็คือใบ ใบของพืชนะคะเรียนรู้จักแล้วนะคะ ใบ อ่า ใบมีแล้ว ดอก อ่า ดอกมีแล้วเห็นไหมคะ ดอกมีหลากหลายนะคะ ดอกมีหลากหลายนะคะ ต่อไป อ่า ลำต้น ลำต้นของเขานี่คือลำต้นนะคะ ลำต้น พืชแต่ละชนิดก็จะมีลำต้นที่ทำไมคะ อ่า ลำต้นที่แตกต่างกันไป ต่อไปคือรากนะคะ รากนะคะ อ่า เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยจะทราบว่าหน้าที่ของพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ